ในการเลือกตั้งครั้งหน้าถ้าในสนามของการจัดตั้งของบ้านใหญ่ดูแล้วเนี่ยภูมิใจไทยก็ก็อาจจะมีศักยภาพเหนือกว่าทางเพื่อไทยนะแต่ว่าในสนามนโยบายและก็สนามจุดยืนเนี่ยอันนี้ก็ต้องไม่มีใครสู้ก้าวไกลได้เขาก็เป็นเจ้าสนามนั้นคือตอนแรกผมมองว่าคุณเศรษฐาน่าจะรอดแต่ว่าถึงขณะนี้เนี่ยเมื่อทางเครือข่ายสายน้ำเงินครองเสียงสภาบนได้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่ากลุ่มอำนาจในที่อยู่ข้างหลังทางการเมืองไทยเนี่ยอาจจะมองว่าทางสายน้ำเงินเนี่ยมีความแข็งแกร่งกว่า
อืม ค่ะ
ทางสายแดง คือเรื่องของการจัดตั้งบ้านใหญ่เนี่ยนะ ทีนี้การจัดตั้งบ้านใหญ่เนี่ยมันก็ต้องแข่งกับภูมิใจไทยเพราะภูมิใจไทยก็ถือว่าเป็น ผู้แข่งขันหน้าใหม่ที่น่าเกรงขาม ในเรื่องของการจัดตั้งและก็ข้อพิสูจน์สมรรถนะของตัวเอง
อืม
ในการเลือกตั้งสวครั้งนี้เนี่ยเขาก็พิสูจน์ให้เห็นว่าพลังในการจัดตั้งของเขาเนี่ย มันแข็งแกร่ง
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย ในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย ถ้าในสนามของการจัดตั้งของบ้านใหญ่เนี่ย ดูแล้วเนี่ยภูมิใจไทยก็ก็อาจจะมีศักยภาพเหนือกว่า ทางเพื่อไทยนะแต่ว่าในสนามนโยบายและก็สนามจุดยืนเนี่ยอันนี้ก็ต้องไม่มีใครสู้ก้าวไกลได้เขาก็เป็นเจ้าสนามนั้นไปแต่ว่าในสังคมไทยเนี่ย
อืม
ตอนนี้เนี่ยมันก็จะเป็นสองนครอยู่นะครับ
ค่ะ
นครหนึ่งเนี่ยก็เป็นนครของพวกชนชั้นกลางมีการศึกษาสนใจนโยบายอีกนครหนึ่งก็เป็นนครของชาวบ้านทั่วไปที่ยังสนใจความสัมพันธ์ในเชิงอุปถัมภ์อะไรต่างๆนานานะครับ
ค่ะ
มันก็จะมีสองนครนี้อยู่แม้ว่าแนวโน้ม ไอ้นคร ของความเป็นเมืองของความศิวิไลมันจะมากขึ้นก็ตามแต่ว่าไอ้นครแบบดั้งเดิมอุปถัมภ์ดั้งเดิมเนี่ยมันก็ไม่ได้หายไปแต่ว่าสัดส่วนมันก็อาจจะลดลงนะครับ
อืม ทีนี้เริ่มมีการพูดถึงสูตรทางการเมืองกันขึ้นละค่ะท่านอาจารย์ อย่างของทางคุณไพศาลเนี่ยพืชมงคลน่ะนะคะ บอกว่าอาจจะมีการเปลี่ยนเกมเป็นหนูบวกก้าวไกล ในขณะที่อีกส่วนหนึ่งก็มองว่าเฮ้ยภูมิใจไทยเนี่ยก็ใช่ว่าจะแบบปลอดโปร่งโล่งสบาย เพราะว่าก็มีคดีเกี่ยวกับเรื่องของการรับเงินบริจาคโดยมิชอบอยู่เหมือนกัน อาจจะเป็นการทำให้ลุงบ้านป่า comeback หลังเสือ ท่านอาจารย์มองสองกรณีนี้ยังไงบ้างคะ <laughs>
เอ่อผมมองว่าเอ่อเพื่อเอ่อภูมิใจไทยมารวมกับก้าวไกลเนี่ยไม่ได้นะครับ
อืม
เอ่อ ละคนปลามคนละน้ำกันนะรวมกันยาก
<laughs>
นะ
ค่ะ
ถ้าจะมีการเปลี่ยนเนี่ยคือก็เปลี่ยนกันเองภายในกลุ่ม
อืม
พรรครัฐบาลปัจจุบันนั่นแหละ
ค่ะ
คือถ้า เพื่อไทยไปไม่ไหว เพื่อไทยก็อาจจะถูกบีบให้เป็นพรรคร่วมรัฐบาลแทนภูมิใจไทยก็ได้ นะ
อืม
ก็คือหมายความว่าต้องยอมให้ทางภูมิใจไทยเนี่ยขึ้นมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล และเพื่อไทยก็ต้องเป็นพรรคร่วมไป
ค่ะ
ถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นถ้ากรณีคุณเศรษฐาโดนเนี่ยนะ
ค่ะ
ถ้าคุณเศรษฐาโดน โอกาสที่คุณอนุทินจะขึ้นมาก็มีความเป็นไปได้นะ อ่า
อืม
และรวมทั้ง ก็มีโอกาสที่คุณประวิตรขึ้นมาก็ได้เพราะว่าพอถึงจุดนั้นเนี่ยก็ต้องหาคนที่ เป็นที่ยอมรับของในทางซีกของรัฐบาลปัจจุบันนั่นแหละว่าจะเอาใครขึ้นมาแทนคุณเศรษฐา
อืม
ซึ่งก็ก็ต้องดูว่า ในวันที่เท่าไหร่ละวันที่เก้าวันที่สิบเนี่ย ชะตากรรมของคุณเศรษฐาจะ
ค่ะ
จะเป็นยังไงนะครับ
อืม แต่ถ้าถามในมุมของอาจารย์ล่ะคะ ถ้าเอาบริบทณขณะนี้เอาเป็นบริบททางการเมืองเนี่ยนะคะ ท่านอาจารย์คิดว่าคุณเศรษฐาจะรอดหรือไม่รอดคะ
คือตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าเขามีความเสี่ยงมากขึ้นนะคือตอนแรกผมมองว่าคุณเศรษฐาน่าจะรอด
อืม
แต่ว่าถึงขณะนี้เนี่ยเมื่อทางเครือข่ายสายน้ำเงินครอง
ค่ะ
ครองเสียง สภาบนได้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่า กลุ่มอำนาจในที่อยู่ข้างหลังทางการเมืองไทยเนี่ยอาจจะมองว่า ทางสายน้ำเงินเนี่ยมีความแข็งแกร่งกว่า ทางสายแดงแล้วเขาก็อาจจะ เปลี่ยนแปลงก็ได้เอาสายน้ำเงินเนี่ยขึ้นมาและให้สายแดงเป็นรอง ทีนี้ถ้าคิดว่าจะเอาสายน้ำเงินขึ้นมาเนี่ยก็ต้องให้คุณเศรษฐาไป เพราะตอนนี้เนี่ยคุณเศรษฐาก็มีความเสี่ยงมากขึ้น ในการที่จะ หลุดจากตำแหน่งนะครับ
อืม
โอ้แต่แกมีพระรอดสององค์เลยนะครับแกเดินสายทางเหนือเนี่ยได้พระรอดมาสององค์ คนคนถามผม
โอ้ยคะแนนนิยมเนี่ย
ครับ
ก็ตกต่ำลงพี่ล่าสุดที่นิด้าโพลออกมาเนี่ย
<laughs>
เดือนมีนาแกได้อยู่ประมาณสักสิบเจ็ดตอนนี้ลดลงเหลือสิบสองแล้ว
นั่นเลย
นะ
เห็นไหม
โอ
สารวัน้เตี้ยทุกวัน
เนี่ย
นะ
ผมทำนายเป๊ะเลยไหมคนถามผมว่าเขามีพระรอดสององค์อย่างนี้ก็ต้องรอดผมบอกใช่รอดแน่นอนเลยคือพระแต่เศรษฐานะมึงโดนแน่
เปิดไปเรื่อยไปเจอไปเจอคนที่เขาว่าเป็นอัมพฤกษ์แล้วก็ทำใบพัดแล้วก็ผมก็เลยนึกว่าต้องกินเพราะแกว่ากินแล้วแข็งแรงขวดแรกมันยังไม่ยังยังไม่เท่าไหร่เลยพอขวดสองมันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไม่เพลียไม่เหนื่อยตื่นตีห้ายกขึ้นไปเดินได้หมด
อา ค่ะ ค่ะ อา
กลางคืนก็ยังตาดีอะไรดีผมว่ามันดีเยอะนะ